สวัสดีค่ะ พบกันใน EP 4 นะคะ ก็คือเกี่ยวกับทฤษฎีตะวันตกขั้นพื้นฐานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แนนก็จะมาพูดถึงเรื่องขั้นคู่เสียง interval นั่นเองนะคะ ขั้นคู่เสียง interval จะเป็นอย่างไรไปชมในสไลด์ต่อไปของเรากันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นคู่ interval นะคะ ก็คือขั้นคู่เนี่ยก็จะเกิดได้ 2 ลักษณะค่ะ ก็คือขั้นคู่อันที่ 1 นะคะ ก็คือขั้นคู่ประสานหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า harmonic interval นั่นเองนะคะ ก็คือขั้นคู่ที่เกิดจากเป็นแนวตั้งค่ะ ที่ทำให้เกิดเสียงพร้อมกันค่ะ ขั้นคู่ที่ 2 นะคะ ก็คือขั้นคู่ทำนองค่ะ คือ melodic interval ก็คือขั้นคู่ที่เกิดขึ้นในแนวนอนที่ไม่เกิดเสียงพร้อมเพรียงกันนะคะ ในตัวอย่างที่นำมานะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นของ harmonic ค่ะ คู่ประสาน harmonic ก็คือเป็นเสียงที่กดพร้อมกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น melodic interval นั่นเองก็คือขั้นคู่ที่เกิดในแนวนอนค่ะ เสียงจะไม่ได้ตรงกันก็ประมาณตึงตึงประมาณนี้ แล้วก็ส่วน harmonic ก็คือจะพร้อมกันเป็น บางทีบางคนก็เรียกว่าเป็นคอร์ดหรือว่าอะไรเงี้ยก็เป็นประสานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของ ในลายประสานนะคะ ค่ะ ในสไลด์ต่อไปนะคะ ก็คือ ชนิดของขั้นคู่ค่ะ ชนิดของขั้นคู่เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 ชนิดค่ะ ขั้นคู่ที่ 1 นะคะ ก็คือขั้นคู่ perfect ค่ะ อันนี้อ่านว่า perfect นะคะ ต้องขออภัยที่เขียนมาผิดด้วยพิมพ์มาผิดนะคะ ก็คือขั้นคู่ perfect นะคะ จะใช้ตัวย่อเป็นตัว P ค่ะ ค่ะ ขั้นคู่ที่ 2 นะคะ ขั้นคู่ major ก็คือเป็น major interval ใช้ตัวย่อเป็นตัว M ใหญ่ค่ะ ต่อไปขั้นคู่ minor interval ใช้ตัว M เล็กเป็นตัวย่อนะคะ ต่อไปขั้นคู่ diminished interval ก็คือใช้ตัวย่อเป็นตัว D ค่ะ ต่อไปขั้นคู่อันที่ 5 นะคะ ก็คือขั้นคู่ augmented interval ก็ใช้ตัวย่อเป็นตัว A ค่ะ ตัว A ใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชนิดของขั้นคู่ และก็ตัวย่อของขั้นคู่ทั้งหมด 5 ชนิดที่เรานำมาค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูในสไลด์ต่อไปค่ะ ก็คือการวิเคราะห์ของขั้นคู่นะคะ การวิเคราะห์ขั้นคู่จะเป็นอย่างไร แล้วเอาวิธีการในการวิเคราะห์เนี่ยอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราจะมาชมใน สไลด์ต่อไปของเรากันเลยค่ะ ค่ะการวิเคราะห์ขั้นคู่นะคะ เราก็จะเอาสูตรของเรามานะคะ เป็นตารางค่ะ เป็นตารางขั้นคู่นะคะ ก็คือขั้นคู่ก็จะมี major 2 major 3 perfect 4 perfect 5 major 6 major 7 และ perfect 8 ค่ะ อันนี้ให้จำเอาไว้นะคะ ส่วนระยะห่างข้างล่างก็ 2 ครึ่งเสียง ก็จะอยู่ในของ major 2 ส่วน 4 ครึ่งเสียงนะคะ ก็จะอยู่ใน major 3 ค่ะ ส่วน 5 ครึ่งเสียงก็จะอยู่ใน perfect 4 7 ครึ่งเสียงก็จะอยู่ใน perfect 5 9 ครึ่งเสียงนะคะ จะอยู่ใน major 6 ส่วน 11 ครึ่งเสียงก็จะอยู่ใน major 7 12 ครึ่งเสียงนะคะ ก็จะอยู่ใน perfect 8 อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องนำมาเพื่อจะวิเคราะห์เหมือนกันนะคะ ตารางอันนี้แล้วก็เปียโนคู่ใจของเราอันนี้นั่นเอง อันนี้เราจะเป็นมากเลยนะคะ ที่จะต้องเอามาใช้ในการวิเคราะห์ ค่ะ ทีนี้สูตรให้คิดนะคะ ก็คือต้องใช้ร่วมกับตารางเมื่อกี้ด้วย ก็คืออันนี้ให้เราคิดเป็นเศษส่วนก็ได้หรือว่าให้เราจำก็คือถ้าเป็น major ลงมาเป็น minor ลงมาอีกก็จะเป็นdiminished ถ้าเป็น major นี้ขึ้นปุ๊บก็จะเป็น augmented ทันทีค่ะ ก็คือสูงกว่าตัวที่เราตั้งไว้ถ้าเราได้ major มานะคะ ถ้าเราได้ perfect มาแล้วถ้าเรานับหรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าลงมาปุ๊บก็จะเป็น diminished ลงมา1นะคะ ส่วนถ้าบวก1ปุ๊บก็จะเป็น augmented ค่ะ ถ้าในฐานของเราคือ perfect นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสูตรนะคะ ต่อไปทีนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีในการวิเคราะห์ขั้นคู่ที่เราจะต้องวิเคราะห์กันง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าทำยังไง ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการวิเคราะห์ขั้นคู่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างก็คือ C กับ D นะคะ ก็คือนับถามถึงตัวเลขอะนะคะ ก็จะห่างกัน 2 แค่ 2 นะคะ แต่เรายังไม่ทราบถึงระยะห่างที่เป็นตัวกำหนดชนิดของขั้นคู่ค่ะ ถ้าเราจะหาชนิดของขั้นคู่นะคะ ให้เริ่มนับ 1 ที่ C sharp ค่ะ ก็คือไม่ต้องนับตัวมันเอง แล้วมาโน้ตตัวที่ 2 ก็จะอยู่ที่ D ค่ะ จะได้ทั้งหมด 2 ครึ่งเสียงนะคะ จึงเป็น major 2ค่ะ ถ้าใช้สูตร 0 1 2 3 นะคะ ก็คือ 0 ก็จะอยู่ที่ตัวมันเองแล้วก็มา 1 ในตัวถัดไปค่ะ อย่างเช่น C แล้วก็มานับ 1 ที่ C sharp ค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างมา 1 สัก 2 3 ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาตัวอย่างแรกก่อนก็คือ C กับ D ตรงก่อนนะคะ ถ้า C กับ D ตรงนับ C D ก็จะได้ 2 ถูกไหมคะ เราก็ได้มาตั้งหลักแล้วก็คือ major 2 ทีนี้เดี๋ยวเราจะมานับกัน มันก็ได้ 2 อันนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมานับในเปียโนของเรานะคะ ก็คือ 0 ในตัวมันเองก็ 1 2 ก็จะได้ 2 เหมือนกัน 2 อันแรกน่ะที่เราหาได้ครั้งแรกอ่ะก็คือ2 major ก็คืออันนี้เราก็ตั้ง 2 ที่ตัวนี้นะคะ 2ปึ๊บ 2อันนี้ก็อยู่ที่2 major ทีนี้เรานับได้อันนั้นก็ได้2กัน ก็คือมันก็ค่าเท่าเดิมนะคะก็คือ2เท่ากันก็จะได้เป็น major อันนี้ก็จะตอบ เป็น ข้อที่ตัวอย่างที่1นะคะก็จะเป็น major 2ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะเดี๋ยวเรา มาดูอันนี้กัน ก็คือ ก็เป็น CD เหมือนกันนะคะแต่ตัว D ของเราจะติดแฟลต ตรงนี้ เราก็จะติดแฟลตนะคะ ถ้าติดแฟลตปุ๊บ ให้เรามานับเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ CD ก็จะได้2 major 2เหมือนเดิมตั้ง2เหมือนเดิมก็คือตรงนี้อันนี้ก็เป็นหลักเหมือนเดิมนะคะทีนี้เรามานับในเปียโนกันค่ะก็คือ0เดี๋ยวนะอ๋อ0 1เราต้องถึง C flat นะคะ1เอ้ย D flat 1ก็คือได้แค่1ทีนี้เราเอา1มาตั้งเอา1มาลบ2 1เอามาลบกันก็จะลงมาก็จะเป็นตัวนี้ถ้าลบมานะคะลบมาแค่1ก็จะเป็น minor ตัวอย่างที่2นะคะ ก็จะตอบเป็น minor 2อันนี้คือชนิด ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างที่3กันนะคะเดี๋ยวจะยกมาอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะก็คือ C แล้วก็ D sharp เดี๋ยวหาที่เขียนสักครู่นะคะ ตรงนี้ไปแล้วกัน ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น sharp แล้วกันนะคะ C เราเปลี่ยนเป็น sharp ทีนี้เรานับเหมือนเดิมค่ะ C มา D ก็เท่ากับ2ใช่ไหมคะ ก็ได้เป็น major 2เหมือนเดิม ทีนี้พอ major 2เรามานับอันนี้ก็ได้2กันทีนี้เรามานับที่เปียโนของเราค่ะเราก็ตั้งอันนี้ไว้เหมือนเดิมเป็นที่2เหมือนเดิมทีนี้เรามานับค่ะตั้งแต่C ก็0 1 2 3 0 1 2 3เหมือนเดิมนะคะก็0ก็เป็น1เราไปจนถึง D sharp นะคะ1 2 3เท่ากับ3เราก็เอามา ลบกับอันนี้เกินมา1ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นออกทันทีเท่ากับตัวอย่างที่3ของเรานะคะ ตัวอย่างที่3เราก็จะตอบเป็น ออก2ค่ะอันนี้ก็เป็นการหานะคะ ของ การวิเคราะห์ขั้นคู่ที่เรานำมาเพื่อแล้วก็นำสูตรมาให้ทุกคนได้ลองใช้ ในการวิเคราะห์ขั้นคู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ องค์ประกอบคือขั้นคู่พลิกกลับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า inversion interval นั่นเองนะคะ ก็คือขั้นคู่พลิกกลับนะคะ เป็นการพลิกกลับโน้ตตัวใดตัวหนึ่งนะคะ สลับที่กันจากโน้ตที่อยู่ข้างล่างจะไปอยู่ข้างบน ส่วนโน้ตที่อยู่ข้างบนจะมาอยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้ ขั้นคู่ค่ะ เปลี่ยนไปทั้งตัวเลขและชนิดของขั้นคู่ด้วยนะคะ โดยมีวิธีคิดโดยแบ่งเป็นระหว่างตัวเลขและชนิดของขั้นคู่ค่ะ ถ้าระหว่างตัวเลขนะคะ ก็คือผลที่ออกมาผลลัพธ์ของขั้นคู่ในตัวเลขนะคะ จะออกมาได้ 9 เสมอค่ะ อย่างเช่น ตัวอย่างที่นำมาอันนี้นะคะ ก็จะได้ 5 อันนี้จะได้ 4 นะคะ โดถึงซอนก็ได้ 5 ซอนถึงโดได้ 4 บวกกันก็ได้ 9 ค่ะ อย่างเช่นอันนี้โดถึงซอนได้ 5 อันนี้ซอนถึงโดได้ 4 ก็บวกกันผลลัพธ์ออกมาได้ 9 เหมือนกันนะคะ ต่อมา เดี๋ยวชนิดของขั้นคู่นะคะ เมื่อพลิกกลับแล้วนะคะ ชื่อของชนิดของขั้นคู่เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามความสัมพันธ์ของขั้นคู่ด้วยค่ะ ก็คือ เมื่อชนิดตั้งต้นเป็น perfect คู่พลิกกลับออกมาก็จะเป็น perfect เหมือนกัน ค่ะทีนี้ ตัวตั้งเป็น major ขั้นคู่พลิกกลับของมันก็จะเป็น minor ค่ะ แต่ถ้าตัวตั้งเป็น minor นะคะ พอพลิกกลับขั้นคู่ออกมาก็จะเป็น major ค่ะ ทีนี้ต่อไป augmented ถ้าตั้งต้นเป็น augmented นะคะ ในชนิดขั้นคู่พลิกกลับของมันนะคะ ก็จะเป็น diminish ถ้าตั้งต้นเป็น diminish ผลของคู่พลิกกลับของมันนะคะ ก็จะเป็น augmented นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเมื่อพลิกกลับแล้วชนิดขั้นคู่ก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันค่ะ ก็จะออกมาตามนี้เลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ EP 4 ของเรา ต่อไป EP 5เป็น EP 5 ก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ EP 5 จะเป็น EP สุดท้ายแล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ